ทุกคนค่ะ พระอาจารย์มาแล้ว
มันนกอย่างนี้ที่ใช่เลยนะว่ายน้ำเหมือนปลาอันนี้นี่มันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็นแม่แตงจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักวิ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากได้ความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแบบมาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาขึ้นสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทยท่าดังนกเบน ทีบตกยานและเที่ยวแม่ทีบตกยานอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน ดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
อ้าวมาค่ะทุกคนค่ะ
ส่วนที่ไม่ต้องการบินให้ลอยไปไกลแสนไกล
วันนี้เราเกือบจะไม่ทันพระอาจารย์นะ
ที่ดาวพลูโต
มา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 เรามาคุยกันหน่อยสักนิดนึงนะ เช้าของวันใหม่แล้วนะคะลูก แป๊บนึงนะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้ววันนี้เราเบิกบาน เรายิ้มแย้มเราเบิกบานกันหรือยังคะ ไหนเราเปิดรับเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือยังนะวันนี้นะ เออ ทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาบอกตัวเองให้ลุกขึ้นมาเบิกบานมากระปรี้กระเปร่ามายิ้มแย้มแจ่มใส เปิด หน้าต่าง อ่า เปิดความสุข เปิดประตู เปิดหน้าต่างของความสุข เปิดรับความมั่งคั่ง เปิดรับความโชคดี เปิดรับความสุขที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้นะ ส่งต่อรอยยิ้มความสุข ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ส่งต่อสินค้าดีๆของเราให้ลูกค้าของเรานะ เราใช้กฎแรงดึงดูด เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูด อ่า เราเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบวันกับครูสีดา เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็น เราจะเรียนเราจะหยิบจับแต่เรื่องราวข่าวดีเข้ามาหาตัวเองวันนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาบอกรักขอบคุณตัวเองไปกี่ครั้งแล้ว ในวันนี้ให้คุณค่าดีๆกับตัวเองไปกี่ครั้งกี่รอบแล้วตั้งแต่ลืมตาขึ้นมา ขอบคุณที่เราตั้งแต่ก้าวแรกที่เราลงมาจากที่นอน เอาขาเหยียบลงบนพื้น ขอบคุณพื้นดิน ขอบคุณ สถานที่บ้านช่องที่เขาให้เราพักให้เราอาศัยที่เขาครอบคลุมเราป้องกันแดดป้องกันฝน ขอบคุณเสื้อผ้าที่ให้เราสวมใส่ออกมา เออ ออกมาข้างนอก ใส่เสื้อผ้าที่ดูให้ทำให้เราดูดี อ่า ขอบคุณแป้งที่ทาหน้าเราให้เราดูขาวสดใส ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา ข้าวที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ทำบุญได้ตักบาตร อ่า กับข้าวที่ขอบคุณกับข้าวที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ใส่บาตรวันนี้ ขอบคุณทุกอย่างที่เรามองเห็นตา ตาของเรามองเห็นอะไร ขอบคุณสิ่งสิ่งนั้น ขอบคุณในส่วนลึกหัวใจด้วยความปิติสุขยินดี ด้วยรอยยิ้มความเต็ม ด้วยความอิ่มใจ อิ่มเต็มในหัวใจเรา อ่า นั่นคือการขอบคุณอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่เขาหลั่งไหลเข้ามาหาเราในวันนี้ ขอบคุณย้อนไปถึงอดีตของการเงินทุกบาทที่เขาหลั่งไหลเข้ามาหาเราตั้งแต่แรกเกิด เงินบาทหนึ่ง เงินสลึงหนึ่งครั้งแรกที่เรายังทำงานไม่ได้ เงินที่พ่อแม่หาให้เรา เงินที่พ่อแม่ให้เราไปโรงเรียน เราย้อนกลับไปถึงวันที่เราลำบากที่สุด แต่เรายังมีเงิน คำว่าสุดๆของคนเรามันไม่มี มันจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณเหตุการณ์และสถานการณ์เหล่านั้น ที่ทำให้เราผ่านมาและมีชีวิตมาอยู่ได้ถึงวันนี้ วันนี้จงขอบคุณลมหายใจของตัวเองที่ยังที่ยังหายใจเข้าหายใจออกอยู่ ขอบคุณหัวใจของเราที่ยังเต้นเต้นเต้นเพื่อเราอยู่ ขอบคุณที่เขายังทำงานเพื่อเรา ขอบคุณ นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสได้ทำคุณงามความดีต่อ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสลุกขึ้นมาทำคุณงามความดีแบบนี้อีกไหม เพราะฉะนั้นเติมแต่พลังด้านดีๆให้ตัวเอง เรื่องของคนอื่นไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ไม่ต้องเก็บมาใส่ความรู้สึก หรือเติมน้ำดำลงในสมองของตัวเองไม่เอา เพราะเราเคลียร์โปรแกรม เราตั้งโปรแกรมจิตของเราไว้แล้วกับการดูคลิปมหากาพย์เจ็ดวัน เราจะไม่เอาน้ำดำใส่สมอง เรื่องราวข่าวลบ การติฉิน การนินทาคนอื่น เรื่องโน่นนั่นนี่ ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งให้ได้ตลอดทั้งวัน ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข ตีเรื่องทุกเรื่องที่ได้ยินให้เป็นเรื่องบวก เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือทำให้ตัวเองมีความสุข มีรอยยิ้ม แล้วยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งคือการบอกรัก การขอบคุณ การกตัญญูรู้คุณต่อตนเอง ต่อผู้อื่น อ่า ทำให้ตัวเองกระปรี้กระเปร่ามีความสุข มีรอยยิ้มทั้งวัน นั่นคือการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ที่แน่ๆ ความสุขจะความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ หัวใจหลักของความสำเร็จ หัวใจหลักของจักรวาลกฎกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่จะทำให้เราดึงดูดเรื่องราวดีๆขึ้นมาได้ นั่นคือทำให้ตัวเองมีความสุข พลังในตัวเองต้อง ต้องมีความสุข ต้องยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งให้ได้ก่อน แล้วเราจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาหรือเป้าหมายในชีวิตเราได้สำเร็จนั่นเองนะคะ นั่นคือการเรียนรู้กฎแรงดึงดูด เมื่อเรียนรู้แล้วเราต้องลงมือทำ เรียนรู้แต่เราไม่ทำมันไม่เกิดเห็นผลแน่นอนนะคะ อ้าว เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวัน จะมาแบ่งปันเรื่องราวแบบนี้ทุกวันนะคะ กับโค้ชพี่ตุ๊กเนาะ วันนี้ขอให้ทุกคนที่ได้ร่วมบุญกันวันนี้ อนุโมทนาบุญวันนี้จงได้รับแต่เรื่องราวข่าวดี เงินทองหลั่งไหลเข้ามา เปิดร้านเปิดรับความมั่งคั่ง เปิดรับความโชคดีกันทุกวัน แบบนี้นะ บ๊ายบาย